สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะจ๊ะผู้ใดเข้ามาแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์นำแน่เนาะจ้ะเนาะก็มื้อนี้แอดก็นำแนวทางฮานอยมัดรวมสี่นอยมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมนะจ๊ะของวันที่ ยี่สิบแปด เดือน แปด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ก่อนเราจะไปรับชมแนวทางเราก็มาเบิ่งผลของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันก่อนนะจ๊ะเนาะวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน แปด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ฮานอยมัดรวมสี่นอยน้อยเฉพาะกิจเจ็ดเก้าเก้ากับหกแปดเนาะจ้ะเจ็ดเก้าเก้า เก้าเก้าเฮาก็บ่มีเนาะมีแต่ในตารางวันเนาะจ้ะเจ็ดก็มาในตารางวันเนาะ หกแปด หกแปดเฮาก็เข้าตัวเน้นเลยเนาะจ้ะเนาะหกแปดตรงๆเนาะจ้ะเขาเด่นรูดวิ่งเนาะ แปดก็มาในตารางวันเนาะจ้ะเข้าหกแปดเนาะหกแปด น้อยพิเศษแปดศูนย์หก แปดศูนย์หกสี่สอง มาตัวเด่นรูดวิ่งอีกเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าตัวจอเฮาบ่มีหกศูนย์เนาะจ้ะก็หลุดไปเนาะ หลุดไปส่วนสี่สอง สี่สองเฮาก็บ่มาเนาะจ้ะมาในตารางวันเนาะ ปกติหนึ่งห้าเก้า หนึ่งห้าเก้าก็บ่มีเนาะ ห้าสี่ ห้าสี่ก็ไม่มีหลุดเนาะจ้ะ วี ไอ พี เก้าสี่สาม สามศูนย์ เก้าสี่สาม สี่สามกับบ่มีเนาะจ้ะเนาะสามศูนย์กับบ่มีเนาะจ้ะก็หลุดไปเนาะ สรุปก็เข้า น้อยเฉพาะกิจหกแปดตรงๆเนาะจ้ะเข้าเด่นหกรูดวิ่งเนาะถ้าพี่น้องท่านใดนำหกไปรูดเนาะจ้ะจะได้น้อยเฉพาะกิจหกแปดเนาะน้อยพิเศษศูนย์หกเนาะจ้ะส่วนในตารางวันมาเก้ามาเจ็ดมาสี่มาแปดเนาะถ้านำไปรูดไปวิ่งได้เนาะจ้ะเนาะได้นี่เนาะสามารถนำไปรูดไปวิ่งหรือว่าไปจับใส่ตัวเด่นที่มีอยู่ในใจอยู่แล้วเนาะจ้ะมาเมื่อทุกตัวเลยเนาะจ้ะก็ยินดีกับสายรูดสายวิ่งเนาะจ้ะถ้าพี่น้องท่านใดนำไปเป็นแนวทางน้อยเฉพาะกิจเนาะจ้ะเนาะก็จะมีโชคมีลาภเนาะจ้ะได้หกแปดเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวไปตามต่อของวันที่ยี่สิบแปดเนาะจ้ะก่อนที่จะรับชมแนวทางก็ คำเตือนเนาะจ้ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดรับชมเพื่อความบันเทิงผิดพลาดประการใดแอดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะ แนวทางก็มีเขามีหลุดก็วิเคราะห์เบิงพิจารณาเบิงเนาะจ้ะเนาะ ฮานอยมัดรวมสี่นอยของวันที่ยี่สิบแปด ให้เด่นที่ เจ็ดหนึ่งรูดวิ่ง ส่วนเลขกำลังวัน แปดสอง สี่ศูนย์ ส่วนตัวเจาะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด ส่วนตัวเน้น เจ็ดศูนย์ หนึ่งสี่ เจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ด ถ้ามักถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้เนาะจ้า ถ้าบ่มักก็เลื่อนผ่านได้เนาะก็บ่ได้ว่ากันเนาะจ้าแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะจ้าเนาะก็วิเคราะห์เบิ่งเนาะจ้ามีตัวมักตัวชอบก็ค่อยหยิบค่อยจับไปเป็นแนวทางเนาะจ้าถ้าบ่มักที่แอดเน้นให้จับคู่ให้ก็ลองเบิ่งในตารางวันเนาะจ้าในตารางวันสามารถจับเล่นได้เนาะจับคู่ในนี้ได้หรือว่าจับเล่นกับตัวเด่นก็ได้ก็ได้เนาะจ้าเนาะหรือว่ามีตัวเลขอยู่ในใจอยู่แล้วก็เอามาจับใส่เลขกำลังวันที่แอดจับมาให้นี่เนาะจ้าเนาะ ลองไปดูดไปวิ่งก็ได้เนาะจ้าก็สุดท้ายก่อนที่จะออกไปก็ช่วยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้ะเนาะกดไลค์กดแชร์ให้นำเนาะขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภร่ำๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ